ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชมครับ วันนี้เข้ามาหายายคูณโดยเฉพาะเลยครับ เนื่องจากว่ายายคูณน้ำตาไหลครับน้องควานก็บอกว่าที่ยายน้ำตาไหลก็เนื่องจากว่า ยายเองครับไปเล่นโคลนแล้วอาจจะติดเชื้อครับ ก็เดี๋ยวไปดูน้องควานครับ เอาเอายาเอายานะครับใส่ใส่ให้ยายนะครับ ไปดูใกล้ๆกันครับ ดูตายายครับจะจะจะสีขาวละ แสบนิดหนึ่งนะครับอันนี้น้องดีโด้ครับน้องดีโด้กำลังใส่ยาให้ยาย ยายก็กระพริบตานิดหนึ่งครับ <laughs> ยายจะรู้สึกมันแสบๆยายน่าจะไปเล่นโคลนครับโคลนแล้วก็จะมีเชื้ออยู่ นะครับสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวล้างล้างล้างแผล ล้างตาฆ่าเชื้อให้ยายเสร็จแล้วครับถ้าไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องเอ่อ
เดี๋ยวหมอจะมา
เรียกหมอเรียกแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้น้องนิโด้ครับอ่าน้องนิโด้เป็นคนที่ดูยายคูณนะครับโดยตรง อันนี้ก็เห็นยายไม่สบายน้องก็ จะคอยดูแลใกล้ชิดเลยครับ แล้วก็เรียกให้ยายมาอยู่แถวๆนี้แหละ ยายคูณน่าจะไปเล่นดิน อ่าโคลนในจุดที่เป็นบ่อน้ำครับเนื่องจากว่าอ่าบ่อน้ำไม่ใช่น้ำธรรมชาติครับเป็นน้ำขัง โคลนก็อาจจะมีกลิ่นแล้วก็มีเชื้ออยู่ เมื่อยายไปเล่นอ่าโคลน กระเด็นเข้าตาก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ติดเชื้อขึ้นอย่างนี้ครับ วันนี้ ทายาให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรียกหมอมาครับรอหมอมา ดูตาให้กับยายอีกทีหนึ่งครับ ยายก็จะมีน้ำตาไหลตลอดเวลาเลย น้องคูณครับเป็นน้องที่สี่ของสี่ยายครับเพิ่งมาใหม่ครับมาอยู่กับ ยายายได้ทั้งประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนแล้วครับ ก็มาตั้งแต่ต้นปีหกแปดนี่แหละครับ อายุก็หกสิบหกปีครับปีนี้ เป็นยายที่สี่ครับมาแรกๆก็ยังเข้ากับยายอื่นไม่ได้ครับก็พักสักพักหนึ่งครับ เพื่อจะให้มาเป็นเพื่อนยายกำแพงเนื่องจากว่า ยายมาลีกับยายคำมูล <laughs> เขาเป็นคู่กันอยู่แล้วครับ ก็จะเป็นสี่ยายสองคู่ที่แตกต่างครับ คู่ของยายคำมูลกับยายมาลีก็จะชรานิดนึงนะ <laughs> ทุกอย่างก็จะเชื่องช้าครับแต่คู่ของยายกำแพงกับยายคูณก็จะรวดเร็วครับเหมือนวัยรุ่นที่ยังไม่ชรา <laughs> อาอาจจะแก่แต่ตัวแต่ใจยังไม่แก่อะไรประมาณนั้นแหละครับ ยายก็ยืนอยู่ครับน้องควานก็คอยดู ส่งกำลังใจให้ยายด้วยนะครับ
ลมโชยแผ่วแดดรมพรมพนา เสียงใบไม้พลิ้วมาเหมือนเสียงเพลงกล่อมใจ สี่ยายเดินทอดน้องท่ามกลางหมู่ไม้ใหญ่ ความสุขเรียบง่ายได้อยู่กับป่า ไม่ไปไหน บางคราเห็นยายคุยกัน เสียงหัวเราะดังแผ่วเบา บางทีก็มีปลา
จุดนี้ก็จะเป็นจุดเรือนอาหารครับก็จะมีกระท่อมที่น้องควานอยู่ด้วยครับ
กันยามลมหนาวความผูกพันลึกซึ้ง
ยายก็จะชอบอยู่จุดนี้ ตอนเย็นทุกวันครับยายกลับมาจาก
พูดอะไร แค่เห็นกันดูใจใจก็สุข
อาบน้ำก็จะมาทานข้าวเหนียวตรงนี้ครับซึ่งวันนี้น้องควานก็เตรียมข้าวเหนียวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูยายมาลีกับยายคำมูลกัน แต่ก็เป็นห่วงยายคูณครับไปดูอีกทีหนึ่ง ยายหายเร็วๆนะ ยายดูแลตัวเองนะอย่าเล่นโคลนนะยาย นะตอนนี้พักพักก่อนนะเดี๋ยวหมอมาแล้ว นะดูแลตัวเองนะ แค่ขัดเฉยๆนะครับยาย ขัดตัวเฉยๆ
โอ้ช้างพังสี่ยายรักจริงไม่เคยเปลี่ยน พื้นป่าคือเรือนใจ คืนวันหมุนเวียนมีกันและกัน มีคนดูแลไม่นาน
วันนี้ในบ้านป่าอากาศค่อนข้างจะครึ้มครับเนื่องจากฝนตกมาเมื่อวานแล้วก็
สี่ยายของเรานี่นะ สุขสันต์ตลอดไป
ยังมี เรื่องของพายุเข้าอยู่ ยังไม่มีแดดครับ อากาศก็จะอ้าวๆนิดๆครับแต่ไม่ร้อน ยายก็จะไม่เดินครับวันนี้ ปกติแล้วถ้าเกิดอากาศโปร่งๆครับ มีแดดยายจะเดินกิน หรือไม่หรือไม่ถ้าเกิดอากาศที่ไม่ครึ้มมากขนาดนี้ยายก็จะเดินกินครับแต่วันนี้สี่ยาย <laughs> ไม่เดินเลยครับเข้ามาในบ้านป่าแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่สายแล้วครับจะเป็นอาหารเที่ยงแล้ว ยายก็รอที่จะกิน หยวกกล้วยก้านกล้วยใบกล้วย ยาบาดหน้าของยายนั่นแหละครับ ยายคำมูลก็อยู่ในจุด ที่อยู่ประจำก็ไม่เดินเหมือนกันครับ <laughs> วันนี้สี่ยายไม่เดินหาอะไรกินเลย เมื่อกี้ดูยายคูณมาแล้วครับยายคูณไม่ค่อยสบาย ตาอักเสบครับติดเชื้อ น้องควานก็บอกว่าได้เรียกหมอมาแล้วครับเดี๋ยวหมอเข้ามาดูให้ในเบื้องต้นหมอให้ ใช้ยาป้ายตาก่อนฆ่าเชื้อครับก่อนป้ายน้องควานก็ล้าง ด้วย น้ำเกลือไปก่อนหน้านั้นแหละครับ ยายขับมูลกับกิ่งไม้เล็กๆ <laughs> ยายก็ไม่ตัวเล็กนะเอากิ่งเล็กเดี๋ยวก็หักหรอก ยายจะชอบครับ เก็บกิ่งไม้มาขัดตามร่องของขาของซอกหู ซอกศีรษะใต้คางตรงแก้มตรงนั้นละครับที่ ที่ขัดกับต้นไม้แล้วไม่เข้าถึงจุดนะครับก็จะหยิบกิ่งไม้มาขัด ก็จะเห็นทุกยายครับยายจะดูแลตัวเอง ได้ค่อนข้างดี ยายมาลีก็จะอยู่จุดที่ กินหยวกกล้วยเสร็จแล้วตรงกลางตรงนี้ครับกำลังเล่นดินอยู่ สี่ยายในบ้านป่าวันนี้ครับอากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายครึ้มนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับก็ สี่ยายก็จะยืน อันนี้ดูจาก สภาพของยาย <laughs> น่าจะเล่นโคลนนะครับน่าจะเล่นโคลนแล้วแหละ พอเล่นโคลนเสร็จก็เล่นเล่นเล่นดิน โรย ที่หลังเพื่อจะให้ดินติดที่โคลนนั่นแหละครับเสร็จแล้วก็ค่อยไปขัดตัวอีกที <laughs> เป็นสไตล์ของสี่ยายครับ
มองน้ำใสไหลลินสียายลงแกวกวายเย็นกายสบายใจความเหนื่อยล้าพลันจางหาย บนไม้หวานช่ำส่งตรงจากมือผู้ให้ อิ่มน้ำสำราญใจสียายไม่เคยห่างกาย
หน้าฝนกับหน้าร้อนจะไม่เหมือนกันครับ หน้าฝนใหญ่จะเล่นดินโคลนซะส่วนมากเนื่องจากว่า ดินนะครับเปียกหมดนะ <laughs> ไม่สามารถที่จะโรยฝุ่นเป็น ดินฝุ่นได้ ยายก็จะเอาเท้าครับเหยียบไปที่น้ำอยู่กับดินครับให้เป็นโคลนแล้วก็ โรยไปตามตัวครับ ส่วนหน้าร้อนครับก็ดินไม่โดนน้ำเลยครับก็จะเป็นผง เป็นฝุ่นพุ่งกระจายเลยครับตอนนี้ยายคูณ อ่าอยู่ใกล้ๆครับด้านซ้ายมือกำลังเล่นบ่อน้ำอยู่เดี๋ยวไปดู ยายคูณเล่นน้ำกันตรงนั้นครับส่วนยายมาลี กับยายคำมูลครับ ยืน <laughs> ยืนฟรีสไตล์อยู่นานแล้วครับไม่รู้ยายจะไปไหนเดาใจยายไม่ถูกเหมือนกัน ก็ติดตามชีวิตยายก็ต้องรออย่างนี้แหละครับ ก็ยายจะไปไหนเราไปด้วยนะนะยายนะขอไปด้วยคนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปดูยายคูณกันครับ เมื่อกี้ก็บอกยายคูณแล้วครับว่าอย่าเล่นโคลนใกล้ตานะตาอักเสบอยู่ <laughs> ตาติดเชื้ออยู่แต่ยายก็เหมือนได้ยินครับว่า อ่า ไม่มีดินเล่นก็เล่นโคลนยายก็เลยมาเล่นโคลนให้ดูเลย เป็นธรรมชาติของยายครับยายก็จะ เดินกินเล่นดินเล่นฝุ่นดินโคลนขัดตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ ในชีวิตประจำวันของยาย สี่ยายในบ้านป่า เวลากลางวัน
บางคราเห็นยายคุยกันเสียงหัวเราะดังแผ่วเบา
ดูยายคูนเล่นโคลนกันครับ
บางทีก็งีบหลับพิงกันยามลมหนาวความผูกพันลึกซึ้ง ไม่ต้องพูดอะไรแค่เห็นกันอยู่ใกล้ๆใจก็สุข เหลือหลายโอ้ช้างพังสียายรักจริงไม่เคยเปลี่ยนพื้นป่าคือเรือนใจ คืนวันหมุนเวียนมีกันและกัน มีคนดูแลไม่นายสียายของเรานี่นะ สุขสันต์ตลอดไป โลกภายนอกหมุนไปเปลี่ยนพันตามเวลาแต่สียายยังคงสุขล้นค่าแห่งรักนั้นอยู่ตราตรึง ความเมตตา ความเข้าใจ คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้
ยายไม่ต้องเผื่อมาทางนี้นะ <laughs> อาบน้ำแล้ว วิธีการเล่นดินโคลนของยายครับ ยายก็จะใช้เท้าหรืองวงอะครับ อ่า คุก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 ดิน <laughs> อ่า ให้อยู่ในน้ำให้เป็นน้ำผสมโคลนครับ แล้วก็จะใช้งวงดูดนะครับ แล้วก็พ่น หรือไม่ก็ต้อง หรือไม่ก็ใช้งวงจับดินแบบนี้ครับ มาขัดตามตัว ยายจะ อ่า ชอบขัดเนื่องจากว่า ผิวยายครับค่อนข้างที่จะหนานะครับ อ่า ถ้าเกิดเจอเรื่องของความร้อนก็จะร้อนมากครับ มีดิน มีฝุ่น มีโคลนอยู่ที่ตัวก็ทำให้เย็นขึ้นนั่นแหละครับ อีกอย่างหนึ่งก็ อ่า ยายขัดตัว ไม่ใช่ครับ ยายเล่นดินเล่นโคลนเล่นฝุ่นอย่างนี้ยายก็ อาจจะป้องกันแมลงนะครับ ไม่ให้มากัดกินเลือดยาย ก็ เป็นธรรมชาติของยาย ทุกยายครับ
ช้างพังสียายรักจริงไม่เคยเปลี่ยนพื้นป่าคือเรือนใจ คืนวันหมุนเวียนมีกัน แม่กัน มีคน
ยายคูณตาด้านซ้ายครับที่ติดเชื้ออยู่ครับ
สียายของเรานี่นะ
ยังไม่เห็นยาย อ่า
สุขสันต์ตลอดไป
ยังไม่เห็นยายพุ่งไปตรงตาตรงนั้น <laughs> ก็ภาวนาครับ
ช้า
อย่าให้ยาย
งพังสียายรักป่าไม่เคยเปลี่ยน
อ่า สาดโคลนไปที่ตาครับ เดี๋ยวติดเชื้อไปอีก เพิ่งจะทายา
ความสุข ของเธอ อยู่ในใจเราตลอดกา
ดูยายเล่นโคลนกันครับ
ล
ด้านขวามือครับยายขมูล ก็ยังไม่ไปไหนครับ ครึ่งชั่วโมงละ <laughs> ยายบอกว่าอย่ามาบอกให้ยายไปสิ ยายอยู่ตรงนี้ยายสบายแล้ว เย็น อืม ได้ครับยาย ส่วนตรงกลางครับ ยายมาลีครับ ก็อยู่ที่กองกล้วยหยวกกล้วยของยาย <laughs> ซ้ายสุดครับ ยายคูณเล่นดินโคลน พอยายเล่นดินโคลนเสร็จแล้วครับ สักพักหนึ่งยายก็จะทำสครับครับ <laughs> อ่า ขัดตัว ตอนนี้ใช้โคลนป้ายไปก่อน พอกไปก่อนครับ จุดไหนที่อยากจะให้มีโคลนก็สาดเข้าไป <laughs> ตอนนี้ผมมาอยู่ข้างหลังก็อาจจะโดนด้วยครับ ตอนหลบมาข้างๆก่อน เดี๋ยวยายเผื่อ <laughs> น้ำฝนก็เป็นน้ำฝนที่ตกลงมาเมื่อคืนนั่นแหละครับ จุดที่ยายเล่นดินเอาไว้ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่ง ฝนตกมาน้ำก็ไม่ไปไหน ยายก็จะทำจุดของยายแบบนี้ครับ ไม่มีน้ำก็เป็นดินฝุ่น น้ำตกลงมาใส่หลุมที่ยายเล่นก็เป็นดินโคลน <laughs> สักพักหนึ่งยายน่าจะขัดตัวครับ
ลมโชยแผ่วแดดพรมพรมพนา เสียงใบไม้ปลิวมาเหมือนเสียงเพลงกล่อมใจเสียยายเดินทอดน้องท่ามกลางหมู่ไม้ใหญ่ความสุขเรียบง่ายได้อยู่กับป่า ไม่ไปไหน บางคราเห็นยายคุยกันเสียงหัวเราะดังแผ่วเบา บางทีก็งีบหลับพิงกันยามลมหนาวความผูกพันลึกซึ้ง ไม่ต้องพูดอะไร แค่เห็นกันอยู่ใกล้ใจใจก็
ตาด้านนี้ครับที่อักเสบอยู่ <laughs> ยายก็เหมือนว่าได้ทายาเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยละเล่นต่อดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นครับ ก็ไม่อันตรายมากครับ ไม่ไม่ไม่ถึงกับว่าในตาแดงหรืออะไรครับ แต่เพียงแต่ว่ามี น้ำตาไหลออกมาแค่นั้นเองครับ ยายก็ ถ้ายายเล่นเล่นดินโคลนเล่นดินฝุ่น หรือ เล่นสครับได้อย่างนี้ยายก็คงรู้สึกสบายตัวแล้วครับคงไม่รู้สึกเจ็บอะไร <laughs> ก็สบายใจได้ครับถ้ายายเล่นอย่างนี้ แต่ถ้ายายซึมยายเฉยๆพิงต้นไม้ไม่ทำอะไรเลยนั่นแหละครับคอยเป็นห่วงยายอันนี้ยายน่าจะรู้สึกตัวดีแล้ว <laughs> บอกว่าหายป่วยแล้วไม่เป็นไรเล่นต่อเล่นได้ยายอยากเล่น ก็ปล่อยให้ยายเล่นครับ
พันลึกซึ้ง ไม่ต้องพูดอะไร
ความสุขยายได้เล่นครับ
แค่เห็นกันอยู่ใกล้ๆใจก็สุข
เราได้ดูเราก็มีความสุขด้วย
เหลือหลาย
<laughs> ก็ส่งมอบความสุขให้ผู้ชมทุกท่านครับ
โอ้ช้างพังสี ใหญ่รักจริงไม่เคยเปลี่ยนพื้นป่าคือเรือนใจ
ได้ดูยายไปพร้อมๆกัน
คืนวันหมุนเวียนมีกันและกัน มีคนดูแลไม่นายสียายของเรานี่นะ สุขสันต์ตลอดไป โลกภายนอกหมุนไปเปลี่ยนพันตามเวลาแต่สียายยังคงสุขล้นค่าแห่งรักนั้นอยู่ตราตรึง ความเมตตา ความเข้าใจ คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับช้างพังสี่ยาย ด้วยดีตลอดมา
โอ้
สามารถส่งกำลังใจให้กับสี่ยายได้ครับ
ช้างพังสี ยายรักจริงไม่เคยเปลี่ยนพื้นป่าคือเรือนใจ
ผมเจริญเชิญชมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน
คืนวันหมุนเวียนมีกัน
พบกันใหม่คลิปหน้า
และกัน
ยายคูณ
มีคนดูแลไม่นาย
ยายขมูล
สียายของเรานี่นะ
ยายมาลี
สุขสันต์ตลอด
ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
ช้างพังสีใหญ่รักป่าไม่เคยเปลี่ยนความสุขของเธอ อยู่ในใจเราตลอดกาล